สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวชุดขอบล้อ FALCON สีดำนะครับ พร้อมกับดุมนะครับ ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมนี่ ตัวนี้เป็นดุมของยาซากินะครับ ชุดล้อตัวนี้นะครับน้องเขาเอามาให้ตั้งแล้วก็ประกอบให้นะครับ สำหรับขอบล้อนะครับก็ ขอบล้อกับซี่นะครับก็ซื้อไปจากร้านเรานะฮะ อ่าทีนี้ก็ น้องเขาเอามาให้ประกอบให้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้อง เติมนะครับเสริมด้วยบูทสองตัวนะครับแล้วก็ลูกปืน หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ สามตัวนะครับแล้วก็หกสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ฝั่งด้านหลังตัวนี้นะครับก็เป็นหกสองศูนย์หนึ่งฝั่งสเตอร์นะครับ ฝั่งเบรกนะครับก็หกสามศูนย์หนึ่งนะครับน้องๆก็ มอดถอดได้ด้วย ช่วยจำนะครับเวลาเรา service อะไรก็จะได้จำเบอร์ลูกปืนได้ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็ด้านจานดิสเบรกนะครับด้านขวาก็จะเป็น หกสามศูนย์หนึ่ง ด้านซ้ายเรือนไมล์ก็จะเป็นหกสามศูนย์หนึ่งนะครับ หรือเปล่าเดี๋ยว อ่าใช่นะครับ หกสามศูนย์หนึ่งนะครับผม ต้องเป๊ะ อ่ะ เบอร์มันเยอะก็บางทีก็หลงหลงลืมลืมนะครับแต่ ก็จำได้คร่าวๆ เพราะว่าทำทุกวันนะฮะ อ่าทีนี้ผมก็จะตีลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับพร้อมกับใส่บูท อ่า โอเค อ่า อ่าฝั่งนี้ มาใส่บูทมันด้วยอึ๊บ น้องๆนะครับเวลาประกอบดุมนะครับอย่าลืมนะครับพระเอกนะครับ บูทในนะครับ นี่นะครับสำคัญมากนะครับถ้าไม่มีบูทตัวนี้นะครับรับรองลูกปืนของน้องๆนะครับไม่เหลือนะฮะ อันนี้จะยาวนิดหนึ่งหรือเปล่ามอส ใช่ไหม อ่ะเจียให้นิดหนึ่งอ่ะ นิดเดียวไป เดี๋ยวต้องเจียนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากบูทมันโผล่นะฮะ อ่ะโอเคได้ยัง อ่ะแม่มอสใส่ให้หน่อยเดี๋ยวจะ ตั้งเองอ่ะเอาขึ้นแท่นให้หน่อย เออ ออนไลน์เนาะลุงเปิ้ลเนาะ
แค่นี้ บ้านโดนเดียว
มรอยจึงบาท
ครับ
ห้าสิบทับร้อยนี้รู้สึกว่าใหญ่นะมอนเนาะ ของ
ยาแก้
คามิว
แน่ เมียนกาเมียนเงี้ยไว้จรูอย่างที่เราไป
รูลมี
บ้านในโกยกไม่โกเลยยกแก้นี่ลง
บาท บาทนะบาทไม่ไหน รู้แล้วละลุงเนาะ อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขอบล้อ FALCON สีดำนะครับชุดนี้นะครับที่น้องๆทางบ้านนะครับ ละแวกละแวกนี้นะครับเอามาให้ตั้งนะครับ อ่ะก็ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับเราก็สามารถสั่งประกอบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดดุมนะครับ วงล้อซีลวดลูกปืนนะครับบูท ขอบล้อเอาสีอะไรนะครับยางนอกยางในเบอร์อะไรนะครับก็สามารถ ทักสอบถามนะครับสั่งได้เลยนะครับ กระผมก็จะประกอบนะครับแล้วก็จัดส่งไปให้นะครับถึงที่เลยนะครับ ทักสอบถามราคาก่อนได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ